ของเล่นเพียบเลยครับวันนี้ และมีของเล่นเปิดกล่องด้วยครับ เจ้า dinosaur โอ้ ทำการปิดปิดฐานก่อนนะครับนี่ฐานตรงนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ ไปเลยนี่ครับ dinosaur คอยาวนี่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 อันนี้ก็คอยาวเหมือนกันครับ โอ้แต่ทีนี้วิ่งเร็วมากเลยดูสิเห็นไหมครับ อย่างเร็วเลย ปิดสวิตช์ตรงนี้ครับอ่ามาดูตัวต่อไปครับกับเจ้าไทรเซราทอปแบบหุ่นยนต์ และตัวนี้ก็คือเจ้า dinosaur ไทแรนโนซอรัส หนูมีกลไกเฟืองด้านในด้วยครับเพื่อนๆ นี่ครับ สุนัขทอเพโท อ่าดูตัวต่อไป zebra ม้าลาย dinosaur สีชมพู แล้วก็เด็กยกล้อจักรยานนะครับนี่เด็กยกล้อจักรยาน ปั่นปั่นไปครับปั่นโอ้เป็นไงครับยกล้อยกล้อ ช้างตัวใหญ่สีส้ม ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็น king kong และเจ้านี่ครับเป็นเจ้าช้าง เจ้าปู โอเคครับสำหรับนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย